ลกกันดิเฮีย
ตั้งใจตั้งใจเพื่อน
จังดิเฮีย
บอสบอส ไปเว้ยไปเว้ยคอมตันเลยน้อง
มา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 
ไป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 
ไป
มามามาลียา
ไปเว้ยไปเว้ย
โอ้ติดเล่นน้ำคุยเลยวะ สัตว์
นะเพื่อนทำบ้านดีๆนะไม่
เหนียวเหนียวเอาลีเพื่อนไม่เอาคืนแล้วนะเหนียว
ตลอดนะเพื่อนรีตลอดนะเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งบัมสุดนะอย่าเพิ่งบัมสุด
รถโพนี่ดู
รถโพนี่
โลดันโลดันโล
เล่นขวาเพื่อนเดินมาขวาเดินมาขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
เล่นขวาเล่นขวาใจเย็นใจเย็น
ไปไปเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอุ้มไม้กูอุ้มไม้กูอุ้มไม้กูอุ้มไม้
กูกู
สวยสวยอุ้มต่อยกูหน่อยอุ้มต่อยกูหน่อย อุ้มไม้เยอะอุ้มไม้เยอะเพื่อนตายเพื่อนตายลักกี้อุ้มไม้เยอะช่วยลักกี้ช่วยลักกี้ช่วย
เอาศพต่อมาดิเอาศพต่อมาดิ
ชูเพื่อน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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย พี่ดิวพี่ดิว
ช่วยลักกี้ช่วยลักกี้ช่วยลักกี้ช่วย
อันนี้อันนี้อันเกิดอันนี้อัน
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ลักกี้ช่วยเยอะช่วยเยอะช่วย
เชื่อใจเพื่อนมึงเชื่อกู
เดี๋ยวกูไม่ช่วยหลังบ้านเถอะ ปล่อยมาพี่กิ่งพี่กิ่งปล่อยพี่กิ่งปล่อยพี่กิ่งปล่อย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 
เออกูกูปล่อยมึงก็กูไปตะ
โอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดช่วยกันยัดช่วยกันยัดเล่นด้วยกันแพ็คเพื่อนเล่นด้วยกัน
ถือต่อถือต่อ
เล่นด้วยกันแพ็คเพื่อนเล่นด้วยกัน บางบอลจะจุ่มบางบอลจะจุ่ม
ยัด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 
ไปถือตัวไปเพื่อนถือตัวไปดึงศพออกมาดิเพื่อนมึงดึงศพออกมาดิดึงศพออก
พี่ชายผม จุ่มเพื่อนหน่อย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 
กูมาแล้วเพื่อนหลังบ้านกูมาแล้วเพื่อน
ดึงศพลึกดึงศพลึกดึงศพลึกเพื่อน
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ถือศพมา
พี่ชาย
มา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 ก็ต้องกูเล่นเสียกูไม่มีเยอะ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 เราเล่นมันลงไปแล้ว
อย่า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 ไปแล้วจะตายแล้วจะ
ตายตายตายอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
ตายตายมันไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้บินมาขึ้นมาอีก
พี่เล่นกูจอแล้วนะเว้ย จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ไปกูจ้าแล้วไปจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
ดิโดนคุณจ้าดิเมง
กลัวอะไรหลายสัตว์
จ้าจ้า
ชุบแล้วบีมชุบแล้วชุบแล้วบีมเล่นไปพี่พีเล่นไปพี่พีเล่นไปชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วกัน
ไปตัวพี่ลั่นพี่พี่ลั่น
ชุบแล้วร้านร้านร้านกันนะกันนะกันนะ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ปืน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 ได้ยินไหมกลางศพกลางศพกลางไฟเพื่อนกลางศพกลางไฟ ศพกลางไฟ ได้ยินไหมกลางศพกลางไฟเพื่อน
ไอเบิร์นทำอะไรไอเบิร์นถามทำอะไร
ไอ้กากไอ้กากไอ้กาก
เทลเทลเทลเดี๋ยวกูชูเพื่อนเทล
ตายตัด
แพ็กกันหน่อยแพ็กกันหน่อยวิ่งหาเพื่อนแพ็กกันหน่อย แพ็กกันหน่อยวิ่งหาเพื่อนแพ็กกันหน่อยแพ็กกันหน่อยวิ่งหาเพื่อนแพ็กกันหน่อย
ประมูลประมูลมาบ้านใหม่เราไอ้ก้าประมูลมาบ้านใหม่เราอะไรขึ้น กลางศพกลางศพกลางไฟเพื่อน
ไอ้คือแล้ว
ศพกลางไฟกลางศพ
ศพไปกลางไฟเลย
มาเร็วเร็วไอ้ไอ้ขึ้นมากูเป็นมือช่วยเพื่อน
กลางศพกลางไฟกลางศพกลางไฟเพื่อน
ดูดูตรงไอเทลดูตรงไอเทลดูตรงไอเทลดูตรงเทลดูตรงเทล ดูดูตรงเทลกับพอยดูตรงเทลกับพอย
มีหาคู่ยัดกันนะ
เอ้ยอยู่นะเพื่อน เมื่อศพในเพื่อนมาที่ไฟขวาเมื่อ
มามามาไรแค่มาบ้านไรแค่มาบ้านมาตรงพอยกับเทลหน่อยไรแค่มันมา มาตรงพอยกับเทลหน่อยหมดแล้ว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 ไหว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 ใจเย็นนะไหวไหวไหวแพ็กเพื่อนหน่อย มามากูพูดแม่งกูมึง หมดแล้วหมดแล้วจะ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 เลย
เอ้ยมึงใจเย็นใครว่าง
พี่บ๊อบไปเอาตอนนั้นเดี๋ยวผมบ้านเนี่ย ไปแล้ว
เอาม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 าเดี๋ยวอุ้มเองมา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 
กลับไปเล่นบ้านใหม่กลับไปเล่นบ้านใหม่
พี่ว่าไปพี่ว่าไป ปล่อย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  ไม้จุ่ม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 เอาดีเอาดีเล่นทีละคนเล่นทีละคน
แปะ เฮ้ยยัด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 ไปยัดไปยัดไปยัดไป หลวมมันหลวมมันหลวมมันหลวมหลวมจัดหลวม
หลวมจัดหลวมจัดหลวมจัดตาย สวยสวยมึงแพ้ไอ้เหี้ยนะมันเห็นมึงแพ้แล้ว
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
มันแพ้แล้ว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 ไอ้เหี้ยเบอร์ที่ตัวดีเลยอย่างโง่ขับรถก็โง่บู๊ลงก็ไม่เป็นทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยสัตว์
ไอโอโอชาดิโอชานาเกลือมันไม่ไหวกูไหว ยังไม่ไหวก่อนไอ้ควายไอ้เจ้าเบิร์ดเด็กเหี้ยไหมกูตบ
ไอ้เบิร์ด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 ไอ้เหี้ยเบิร์ด
ไอ้จับคนกูไอ้กากกากไอ้คุยกากคุยกาก
อุ้มศพไปที่รถอุ้มศพไปที่รถอุ้มศพ
อุ้มศพไปที่รถ
สู้เข้าไอ้เหี้ยเบิร์ดเห็นสูตรที่กูชนะไอ้เหี้ยเหี้ยพวกมึงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย น้องคุยด่าเหรอไอ้เหี้ย
ตามที่คุยกันไว้ตามที่คุยกันไว้
ไปแก้มาอีกสิบปีไอ้ตา
เซ็นรถเพื่อนด่วนด่วนด่วนอย่าช้า เราไม่มีอาชีพแล้วเพื่อนเดี๋ยวรีบเว้นหมอมาแล้ว
บุญลมไม่เป็นมันยังบับได้เลย
สามเก้าคนเลยน้องไอ้เหี้ย
นึงนะฮะ บุญลมมันบับได้
แล้วค่อยด่าไปหยิบศพเซ็นแล้วค่อยด่า
มันจะบับได้เลย มันบับได้บุญลมมันบับได้
หลังหลังไฟมันหลังไฟมัน
เพราะมันก็เคยบับอยู่มันเคยบับบุญหน่วงที่อะไรมันยังเคยบับอยู่เลย
ศพปะ ศพเหลือมันสี่ศพ
ไอติมไอติม มันยังเคยบับบุญหน่วงอะไรอยู่เลย
สัตว์นรกชาติเป็ดเป็นเหี้ยอะไร
เอาให้กูหน่อยตัวเนี้ย
ได้ปกติ
กูเห็นพวกมึงนี่บัฟไอ้จุ้งหนักเลยกูกูเห็นผู้ชายแก๊งมึงอะยังมากด love กดรักให้น้องกูอยู่เลยเว้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงอะไม่มีใครเอาอีโง่
มีห่อเดียว
ฟรีวงไฟอีสัตว์
มีห่อเดียว
ไอ้เหี้ยไอรอนไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรชาติชั่วชาติเป็ด
บัฟให้มันอยู่เร็วขับเคนหน่อยดิ
บุญลมไม่เป็น
เป็นไร
เอ้เขาบับเหนียวอยู่ใช่บับได้บับได้มันเคยบับบุญหน่วงอะไรพวกนี้อยู่บับได้บับได้ เฮียกูอย่างลั่นเลยสัตว์สร้างห้องจะด่ากูปะเนี่ย
ไม่มีคนไม่มี
ห่อเลยไหม
มามามาใครช้าก็ช่างแม่ไม่ยอม reset เองมาเพื่อนสามสองหนึ่งก่อนเลย
สวยเพื่อนสวยสวย
ห่อตอนสิบเจ็ดนะห่อตอนสิบเจ็ดนะ
เอาไอ้ไอ้ไอรอนจัดการให้กูหน่อย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยมันปาก อี เอ็ม พี
มันปาก อี เอ็ม พี มันปาก อี เอ็ม พี มันปาก อี เอ็ม พี พาพาพาเบิกรถหน่อย
ไม่โดนในวงรถกูพังเฉยเลย
ไปด้วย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 
เร็ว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 เนี่ยนะมึงมึงมึงขึ้นไอ้คานไปดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบ้างสาม
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยศพนี้ยังไม่ได้ห่อเลยเนี่ย
ช่างแม่งช่างแม่งไปไปเลย
ไปก่อน พี่ให้ผมไปเบิกรถเลย
มีตังค์
ผมไม่ผมให้จุดเบิกรถนะจุดเบิกรถนะไม่ใช่พาวนะผมมีรถสำรองอยู่